สวัสดีค่ะเด็ก็ๆ
สวัสดีค่ะเด ก
วันนี้พบกับคุณครูออมค่ะ
ๆและคุณครูเอ๋ยค่ะ
วันนี้ครูออมและครูเอ๋ยก็มีกิจกรรมสนุกๆมาชวนเด็กๆทำเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้ครูออมมีกิจกรรมมาตั้ง3กิจกรรมค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะครูออมจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ โดยกิจกรรมที่1ของเราในวันนี้นะคะ คุณครูเนี่ยจะชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ นั่นก็คือเกมแบบรูปหน้าที่ 11 แบบนี้เลยนะคะ โดยเด็กๆสามารถเล่นเกมการศึกษาได้ด้วยตนเอง แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ถ่ายภาพขณะเด็กๆทำกิจกรรมมาได้เลยค่ะ
กิจกรรมที่2นะคะคือกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วาดภาพอิสระสีเทียนค่ะ ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ก็คือกระดาษ A4 แล้วก็สีเทียนค่ะ โดยวิธีการวาดนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปเป็นสามเหลี่ยมก่อนค่ะ และเด็กๆวาดต่อเติมตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานกับผู้ปกครองนะคะ และขอความร่วมมือผู้ปกครองบันทึกการเล่าเรื่องของเด็กนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปภาพผลงานที่สำเร็จส่งมาใน Google Form ของคุณครูประจำชั้นค่ะ
ค่ะและกิจกรรมสุดท้ายนะคะ กิจกรรมที่3ค่ะ ก็จะชวนเด็กๆมาเล่านิทานเรื่องโปรดแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆสามารถเลือกนิทานที่เด็กมีที่บ้านนะคะ แล้วก็เปิดนิทานเล่าเรื่องให้คุณครูฟังนะคะ โดยขอให้ผู้ปกครองค่ะ ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพขณะที่เด็กๆอ่านนิทานมาได้เลยนะคะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้มีทั้งหมด 3 กิจกรรมนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำกิจกรรมให้ครบทั้ง 3 กิจกรรมเลยนะคะ
ค่ะ และรบกวนผู้ปกครองตอบแบบประเมินตามพัฒนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย